อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปเรื่อง Bounty Quest หรือไอ้ Quest ล่าสมบัตินี้กันเนาะ แล้วก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะว่า <coughs> ไอ้ Quest เนี่ยมันมีระดับด้วยเนาะ อ่า แล้วก็มันก็มีเลเวลด้วย คือ quest เนี่ยมันจะมีหลายสีระดับของ quest สูงสุดคือตอนนี้คือ น่าจะเป็นสีแดงเนาะ แล้วรองลงมาก็เป็นสี อ่า สีส้มหรือสีทองเนี่ย แล้วก็สีม่วงเนาะ <coughs> ซึ่ง quest พวกเนี้ย มันก็จะให้ผล อ่า รางวัลที่ต่างกัน ทีนี้การที่จะได้ quest ระดับสูงสูงเนี่ย มันก็ต้อง up level ตรงนี้ก่อนเนาะ อ่า ซึ่งการจะ up level ตรงนี้ได้ก็คือมันจะต้องทำ quest ตามสีที่กำหนด <coughs> ให้ครบตามจำนวนก่อน อย่างกรณีนี้ต้องการ quest สี อ่า ส้มหรือสีทองเนี่ย ให้ครบ แปดสิบ ครั้งมันถึงจะ up จากเลเวลเจ็ดไปเลเวลแปดเนาะ อ่า ทีนี้ อ่า quest เนี่ย มันก็จะมีรางวัลอยู่ สาม แบบ คือเพชร ซึ่งเราอยากได้มากที่สุด แล้วก็ อ่า <coughs> ผลึก สีเหลืองๆเนี่ย เอาไว้เวลาข้ามขั้นเนาะ ของตัวละคร แล้วก็มีทองเนาะ สามแบบ <coughs> ทีนี้ อ่า quest เนี่ย เรามาโฟกัสที่เพชรก่อนเนาะ เราจะได้รู้เนาะ คือเพชรเนี่ยสีแดงได้ร้อยหนึ่ง สี อ่า ส้มหรือสีทองเนี่ยจะได้แปดสิบ สีม่วงจะได้หกสิบเนาะ แล้วก็ <coughs> เอ่อ สีฟ้า จะได้สี่สิบ แล้วก็สีเขียว สีเขียวซึ่งต่ำไป ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีแล้วเนาะ มันจะได้ยี่สิบ แล้วก็สีขาวน่าจะได้ สีขาวไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่เนาะ อ่ะ เอาเป็นว่า ตามนี้เนาะ เรา <coughs> แล้วก็ อ่า เกมเนี้ย มันมีเรื่องกิจกรรมคูณสองของ quest ตรงนี้ หลายๆคนก็เลยคิดว่าเราไม่รับ quest ตรงนี้แล้วดองไปรับตอนกิจกรรมคูณสองดีไหม <coughs> คำตอบคือ <coughs> quest พวกนี้ดองได้ อ่า ตัวละครเนี้ยนะ มันจะได้ quest วันละหก quest ซึ่งผมก็ทำไปสองวันแล้วผมก็ไม่ได้รับเลยสักอย่างเนาะ แล้ววันใหม่มามันก็ให้มาหก quest แต่ปัญหาคือ พอเราดองเยอะๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะไม่มีตัวละครไปส่ง quest อันอื่น คือมันจะไม่ตรงเงื่อนไขอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าตรงตรงแต่ว่าไม่คือเรียกว่ากด auto ไม่ได้อะ เนี่ยอย่างอันเนี้ย จะเห็นว่าเราขาดน้ำใช่ไหมมันก็เลยส่งไม่ได้ถูกไหม มันก็จะบอกว่าเราส่งไม่ได้ เนี่ยมันไม่ครบ ก็คือตัวละครเราอะ เจอธาตุน้ำปุ๊บมันส่งไม่ได้ถูกป่ะ ซึ่งมันทำให้ <coughs> เราจะดองได้ระดับหนึ่ง เท่านั้น คือดองมากไม่ได้ และปัญหาของการดองเยอะๆก็คือ อ่า ตรงนี้มันจะไม่ขึ้น ก็คือถ้าเกิดเราดองแล้วเราไม่รับเนี่ย ไอเลขที่นับเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นทำให้เราไม่สามารถอัปเกรดไปเลเวลถัดไป ซึ่งจะได้ quest ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการที่จะดองเนี่ยก็จะต้องดองในระดับที่เหมาะสมเนาะ อ่า <coughs> ซึ่งหลังจาก ลองดูลองดูแล้วเนี่ย เราน่าจะดองได้ประมาณสัก อ่า อันนี้เนี่ยมันจากปริมาณตัวละครที่เรามีเราอาจจะดองได้สักประมาณ หกถึงแปด quest เนาะ อืม ประมาณนั้นน่ะ หกถึงแปด quest แต่คนผมก็ไม่แน่ใจว่า ไอ ดี อื่นเนี่ยจะมีตัวละครเท่าไหร่เนาะ มันอาจจะดองได้มากกว่า หรือว่าดองได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราจะมาลองกันเนาะ <coughs> สมมุติว่า ผมจะดองอันนี้ไว้หก quest ผมก็จะรับ quest ที่ อ่า ไม่ใช่เพชรเนาะ เพื่อเอาตัวละครกลับมาเนาะ แล้วก็ <coughs> อะไรที่ไม่ใช่เพชร เราก็เอากลับมา รับมาก่อน แล้วเราก็ไปส่ง อันนี้ส่งได้แล้วเนาะ เอ่อ <coughs> quest เนี่ยมัน re ได้ด้วยนะ ก็คือ re reset ตรงเนี้ย เป็นปุ่ม reset quest เนาะ มันจะ re quest ที่เรายังไม่ได้ส่งเป็น quest ใหม่ให้เรานะ ซึ่ง <coughs> ต้องใช้เพชรครั้งละห้าสิบ ตรงนี้มันจะมีเรื่องความคุ้มค่าอยู่ วิธีการง่ายๆก็คือผมแนะนำคร่าวๆว่า ถ้าเกิด level quest ยังต่ำกว่าเลเวลห้าผมไม่แนะนำให้รีเนาะเพราะว่าโอกาสขาดทุน ค่อนข้างสูง ส่วนถ้าเกิดเลเวลห้าและเลเวลหกมาแล้ว เหลือ quest ที่จะรี สอง quest เงี้ย <coughs> ก็ ไม่ควรรีเหมือนกัน คือเวลาที่เราจะรีอ่ะ ผมแนะนำคร่าวๆเป็น เป็นวิธีง่ายๆก็คือ จำนวน quest ที่จะรีอ่ะควรจะเหลืออย่างน้อยสาม สามอัน แล้วก็ เลเวล quest ของเราควรจะเป็นเลเวลห้าขึ้นไปนะ ไม่งั้นมันจะมีสิทธิ์ขาดทุนค่อนข้างเยอะ แล้ว quest พวกเนี้ยมันต้องไม่ใช่อะไรเพชรด้วย อย่างอันเนี้ย <coughs> มันเป็น อ่า quest ที่เราไม่ไม่ได้อยากได้เนาะ สีมันก็ไม่ใช่ช่วย up level แล้วมันก็ไม่ใช่เพชรที่เราอยากได้ อ่า <coughs> แต่ว่ามันเหลืออยู่สองอัน คือในความเป็นจริงเนี่ย แบบเนี้ยเราไม่ควรจะรี เพราะมันเหลือแค่สอง ก็คือควรจะส่งไปเลย แต่สมมุติว่า <coughs> เราจะคิดว่าเราจะรี ตอนนี้เราก็มาดูเนาะว่า ระดับของ quest ที่เราได้เนี่ยคือ ฟ้า ม่วง แล้วก็ ส้ม แดง ซึ่ง ฟ้าม่วงส้มแดงเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้ว อ่า มันอาจจะออกเกลี่ยๆกันเนาะ ก็คือ ร้อยแปดสิบ หกสิบ สี่สิบ เราจะเห็นว่าถ้ามันออก เป็นสามเกรดข้างบนเนี่ย เราจะกำไรเพชร <coughs> แต่ถ้ามันออกเป็นสีฟ้าเนี่ย เราจะขาดทุนเพชร แล้วมันเหลืออยู่สอง สอง สอง quest เนี่ย เนื่องจากรางวัลเนี่ยมันมี สามแบบเนาะ มีทอง มีผลึก มีเพชร ถ้ามีสอง quest เนี่ย การรีโอกาสที่มันจะได้ไม่ได้ อ่า เพชรก็ค่อนข้างสูง เพราะว่า มันควรจะมีสามอันน่ะ มันน่าจะถ้าเกิดมีสาม quest แล้วเรารีมันก็อาจจะมีโอกาสที่ จะออกเพชรค่อนข้าง ใกล้เคียงเฉลี่ยเฉลี่ยออกเป็นเพชรอันนึงอะแหละค่อนข้างน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างโอเคอยู่ แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะออกเป็นเพชรสามอันเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ออกเพชรเลยก็ได้ หรืออาจจะออกเพชรสองอันก็ได้นะ แต่คือคร่าวๆด้วยด้วย ความน่าจะเป็นอ่ะ มันก็เลยควรจะมี เหลืออยู่สาม quest ก่อน เพื่อที่จะให้มันมีโอกาสออกเป็นเพชร แล้ว ตรงเลเวลตรงเนี้ย มันก็ควรเป็นเลเวล ที่ โอกาสที่เพชรมันออกมาเนี่ยมันจะ เป็นจำนวนมากกว่าห้าสิบเยอะกว่า สี่สิบหรือต่ำกว่านั้นเพราะว่าถ้ามันออกมาแล้วมันได้ออกมาเป็นสี่สิบเงี้ยมันก็ยังขาดทุนสิบอยู่ดี แต่อย่างเงี้ยผมจะลอง reset ให้ดูเนาะ ครั้งหนึ่งนะ จะ reset แค่สอง quest เนี่ย เนี่ย ซึ่งเห็นไหมว่ามันมันก็เสียไปห้าสิบแล้วมันก็ได้เป็น เป็น quest เงินออกมาทั้งคู่ไม่มีเพชรเลยซึ่งอย่างเงี้ยเราขาดทุนละ แต่ถามว่าขาดทุนมากมากไหมก็ อาจจะไม่เต็มที่เพราะว่ามันได้ quest สีทองมาหนึ่งอัน ซึ่ง quest สีทองเนี่ยมันเอามา up level ได้เนาะ แล้วเราก็ส่งไป อย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรรีต่อละ เพราะเราส่ง quest ไปเหลือหนึ่ง quest ใช่ป่ะมันถ้าเราไม่รีบเราก็ไม่ควรรีต่อแล้วเพราะโอกาสขาดทุนมันยิ่งสูงมากๆในใน ในแง่ของเพชรเนาะ <coughs> เนี่ย เราก็ทำอย่างเงี้ยไป มันก็จะสามารถดอง แต่เนี่ยมันไม่ได้เนาะมันส่งไม่ได้ คือมันไม่มีน้ำ เห็นปะ เอ๊ะได้ดิได้ได้ ได้ปะได้แล้วโอเค เราก็ทำแบบนี้ไปตอนนี้มันก็มีทั้งหมดเอ่อ ค้างอยู่สิบสองอันเนาะ วิธีใครจะเล่นอ่ะก็อยากได้เพชรดองมากๆก็ ดองอย่างนี้ก็ได้ แต่เราก็ต้องระวังอย่าลืมเรื่องการที่มันจะ up level นะ เวลาที่ พอแบบ มันไม่มีตัวละครที่จะส่ง quest เราก็มาเก็บ quest พวก ที่มัน เป็นเพชรราคาถูกน้อยออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยลองบริหารดูแต่ถ้าแต่ถ้าถ้าถามความเห็นผมนะ ไม่จำเป็นต้องดองอย่างนี้ก็ได้ถ้าเรารู้ รู้ลำดับของการ มาของคูณสองของ Bounty Quest เนอะ เรา เริ่มดองเฉพาะจังหวะที่ มันเป็นคูณสารก็ได้ มันมีเวลาอาทิตย์หนึ่งเรามาดองเริ่มดองเพชรช่วงนั้นก็ได้ ไม่ต้องดองตลอดเพราะว่ามันต้องมานั่งนับมานั่งเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เลือก quest ที่ เอาออกอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลาไง เพราะฉะนั้นเวลาทั่วๆไปคุณอาจจะไม่ต้องดองก็ได้ แต่พอมัน เริ่มมีกิจกรรมคูณสองสารอะไรเงี้ยอาจจะเราเราอาจจะมา เริ่มเตรียมตัวดองเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ สรุปว่า อ่า quest ตรงเนี้ย มันดองได้นะ มันสามารถดองไปเก็บตอนคูณสองได้ แต่ว่าการที่เราดองอ่ะมันสร้างความยากลำบากในการเล่นเนาะ มันก็จะถ้าดองดองโดยไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่นั่งดูอะไรเลย ไอ้เลเวลอันเนี้ยมันอาจจะไม่ขึ้น และทำให้ระดับของเลเวลตรงเนี้ยมันไม่ไม่ขึ้นไปด้วย quest ที่ได้มันก็จะคุณภาพต่ำเนาะ เพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆเรื่องนี้ แล้วก็เราเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการรีเนาะ reset quest เนี่ย <coughs> ผมแนะนำว่าเริ่มคิดที่จะรีที่เลเวลหกแล้วกัน ถ้าเราไม่ใช่คนที่จะรีบเนาะ สักเลเวลหกหรือว่าเลเวลห้า อย่างอย่างเร็วก็ห้า อย่างช้าก็ช้าหน่อยก็ใจเย็นๆหน่อยก็หก เพราะว่าความคุ้มค่ามันจะโอกาสสูงกว่า แล้วเราก็จะรีเมื่อเหลือ quest ที่เราไม่ต้องการเกินสาม quest เนี่ยเราค่อยรี ใครคำนวณความน่าจะเป็นได้ก็ลองไปคำนวณเองก็ได้ มันก็จะมีเงื่อนไขที่อะไรอะละเอียดกว่านี้ อย่างเช่น ถ้ามุดเหลือสี่ quest อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรีตั้งแต่เลเวลสี่เลยก็ได้อะไรเงี้ย เพราะมันก็มีมีโอกาสที่จะออกเป็นเพชรสองอันอะไรเงี้ย แล้วคุณคิดว่าคุณจะคุ้มเนาะ ความคุ้มของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วก็เงื่อนไขมันอาจจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นมันเหลือหก quest เต็มๆเลย มันไม่มี quest อะไรดีเลยหกอัน คุณอาจจะรีตอนเลเวลสี่ก็ได้ แต่อ่าคร่าวๆ โดยคร่าวๆเนาะ ผม ผมแนะนำคร่าวๆว่า อ่า เลเวลห้าแล้วกัน เลเวลห้า แล้วก็มีเหลืออยู่สามอัน ค่อยรี อ่ะ คลิปนี้ก็ราวๆนี้เนาะ เอาแค่นี้นะ สั้นๆ สวัสดีครับ